ก็โอเคนะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันแล้วนะครับ ในช่อง Pew X one นะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับอ่าตัวแชงค์ฟิล์มเรดตัวนี้นั่นเองนะครับนะ ก็เห็นตู้มันวนกลับมาทุกคนตู้มันวนกลับมานะครับ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู คุณสมบัติของมันนะครับนะอ่า นะครับก็ทำให้สถานะหมดสติไร้ผลนะครับก็คือ ฮาคิผมแดงนั่นเองนะครับ เมื่อเราอ่า dodge ได้นะครับ เราก็จะได้ฮาคิผมแดงนะครับนะทุกคนนะแต่ก็จากการใช้ skill นะครับอ่าเป็น อ่า skill สองของมันนะครับ เราก็จะได้อ่าฮาคิผมแดงมานะครับนะ ประมาณนี้ทุกคนอ่ะนะครับ ตอนที่สถานะหมดสติไร้ผลนะครับ ฟื้นฟูพลังนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ทำให้ตัวเองนะครับอยู่ในสถานะฮาคิผมแดงนะครับ สั้นนะเป็นเวลาห้าวินะครับ เมื่อหลบพ้นนะอ่ะเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ เมื่อเรา dodge ได้นะครับนะ ตอนที่ได้รับความเสียหายนะครับ ด้วยการโจมตีปกติสามครั้ง จะซัดปลิวศัตรูอ่านะครับนะ ก็คือเหมือนที่บอกแล้วนะครับ ก็คือ ตีสามครั้งนะครับ มันก็จะ ซัดปลิวศัตรูเลยนะครับนะ อ่าคุณสมบัติที่หนึ่งนะครับนะ เมื่อโจมตีศัตรูนะครับ ตอนตัวเองอยู่ในสถานะฮาคินะครับ จะลดพลังชีวิต ศัตรูนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ก็คือนะครับอ่าตัวนี้นะครับเมื่อตีธรรมดานะครับ หรือใช้ skill ใส่ศัตรูนะครับนะ มันก็จะตัดเลือดนะครับ max เอช พี นั่นเองนะครับนะ แล้วแต่ความอ่าแล้วแต่ความแรงนะครับนะ อ่า นะครับ แล้วก็ อ่าไม่ล้มนะครับ แต่มึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า ยี่สิบ อ่าเปอร์เซ็นต์นะครับของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ อ่านะครับ คือตัวนี้เป็นตัวที่โหดมากนะครับนะทุกคนนะ คือเป็นตัวที่แบบเก่งมากๆเลยนะครับนะ แล้วอ่าแล้วก็คุณสมบัติที่สองนะครับ อ่าพลังโจมตีนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะจะ reset เมื่อโดน เค โอ นะครับ เมื่อซัดปิว อ่า เมื่อซัดศัตรูปิวนะครับ อ่า นะครับนะแล้วก็ย่นเวลา cooldown skill หนึ่งครับเร็วขึ้นนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และย่น อ่า เวลา cooldown การหลบหลีกเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อทีมตัวเองนะครับครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูนะครับ อ่า นะครับนะ แล้วก็ อ่า ย่นเวลา cooldown นะครับ อ่า ของ skill สองครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และฟื้นฟูพลังชีวิต อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อ เค โอ ครับ อ่า ทุกคน โอ้โห เป็นตัวที่แบบ โอ้โห สุดจริงครับตัวนี้นะฮะ อ่า ครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับ หรืออ่าพลังโจมตีครับ ห้าร้อยยี่สิบแปดครับ ไม่สนใจ อ่า การลดความเสียหายนะครับนะครับ ก็ซัดบิวศัตรูด้วยนะครับนะ แล้วก็พลังโจมตีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ระยะเวลาของผลนะครับ ยี่สิบ วินะครับ cooldown ยี่สิบห้า วินะครับ อ่า รับอา skill ที่สองครับ อ่า อัตราเกิด ฮาคิผมแดงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าได้ฮาคิผมแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลานะครับฮาคิผมแดง สิบเจ็ด วินะครับนะ อ่า skill พลังโจมตีครับ สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับความป้องกันนะครับจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะระยะเวลาของผลนะครับ ยี่สิบ วินะครับ skill พลัง อาตีนะครับ แปดร้อยหก เลยนะครับเนาะ cooldown สี่สิบแปด วินะครับอ่ะ ทุกคนเป็นไงบ้างครับ อ่า skill คุณสมบัติของมันนะครับ แล้วก็อ่าเหรียญนะครับ ผมก็จัดมาประมาณนี้นะครับนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับนะ มาครับทุกคนสำหรับตาแรกของเรากันนะครับนะ ก็ตานี้ครับเหมือนฝั่งเขาก็ไม่ค่อยตึงอะไรมากนะครับนะ อ่ะ อ่านะครับทุกคนเนาะอ่าพลังทีมรวมของเรานะครับแสนสามครับทุกคน โหทุกคนฝั่งเขาแสนห้าเลยนะครับเนาะโอ้โห นะครับ อ่าแรงนี่คือจับกันแบบนี้นั่นเองนะครับนะ เออคือไม่ยุติธรรมเลยครับจับแรงนะครับ คือแบบแสนสามเจอกับแสนห้าทุกคนคิดดูอะนะครับเนาะเออแต่ผมว่าตานี้นะครับ เราไหวฮะเพราะว่าฝั่งเขาอ่ามี เอ็กซ์ สองตัวเอง นะครับสองตัวหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ประมาณสองตัวแหละเออ ครับอ่ะไปทุกคน นะครับผมบอกเลยว่าแชงโหดมากนะครับนะสำหรับแชงร่างนี้นะ นะครับผมว่าอยู่ใน meta แบบยาวๆอ่ะตัวนี้นะครับ ทุกคนเราไปธงกลางกันเลยครับอ่ะลูฟี่มาแบบนี้เรา เนี่ยเราชาร์จเต็มแล้วเราจิ้มไปฮะ อ่ะนะครับเนาะ รอดได้ทุกคน นี่ครับทุกคนโอเคครับเรา อ่าล้มไปฮะทุกคนอ่านะครับทุกคนเนาะ อ่าถ้าเราแบบ วิ่งแล้วชาร์จนะครับมันจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะ โอ้โห โอ้โหทำไมโอ้โหแรงแรงโอ้โหแรงแรงจัดแล้วทุกคน โอ้ฝั่งนี้ก็อาคาลูฟี่ลูฟี่ติดลูฟี่ก่อน นี่ทุกคนติดมึนงงด้วยทุกคนนี่ โอเคทุกคนตายไปหนึ่งฮะลูฟี่ นะครับนะแล้วเราพุ่งไป จิ้มอาคาโอ้โหครับอาคาล้มซะก่อนนะทุกคนเรายึดธงบ้านดีกว่านะครับนะ เดี๋ยวทีมจะแพ้เอานะครับนะเออนะครับนะทุกคนนะตู้แชงก็ วนอ่าแชงเฟรมลิสนะวนกลับมาแล้วนะครับนะอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับนะเออทุกคน บอกเลยต้องมีติดไอดีอ่ะ นี่ครับทุกคนตายโห damage สองหมื่นนะครับสองหมื่นอ่ะ โอ้นี่ครับพออ่าไม่มีฮาคิผมแดงแล้วตัวมัน จะไม่ค่อยโหดนะครับแต่ว่าฮาคิผมแดงมันคือถ้าเราใส่ skill ย่นมานะครับนะ skill สอง บอกเลยฮาคิผมแดงใช้ได้รัวๆครับนะ มันไม่ใช่ skill ดีอาร์เป็นเหรียญย่นอ่า cooldown skill สองนะครับนะผมแนะนำนะสำหรับใครที่ อ่าใช้นะครับนะเออนะครับนะ นี่ครับทุกคนตายไปอีกหนึ่งครับอ่าครับคือตัวมันโหดมากครับทุกคน มาลูฟี่มาลูฟี่มาเนี่ยเราดอดได้เราตีธรรมดาพอ นี่ทุกคนเคียวไปครับอ่ะ เป็นหนวดดำอะเรา เราชิงตัดเลือดก่อนนะทุกคน เออทุกทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมทุกคนอ่า พอเราตีนะครับมันจะตัดเลือดนะครับนะเห็นไหมทุกคนอันน่ะ นะครับนะคือตีตีเตาๆอ่ะนี่ทุกคนตายอีกหนึ่งครับ นะครับเราเล่นไปแบบเราฆ่ารัวๆเลยนะครับ ทุกคนเหมือนจะมี ตัวแหลมนะครับ อ่านะครับเนาะเหมือนมีคนยึดธงนะครับอ่านี่ทุกคนแฟรงกี้เราพุ่งไป นี่ครับทุกคนตายหนึ่งครับทุกคน เราโดน skill เราเราจิ้มไปครับตายอีกหนึ่งครับทุกคนเออนะครับ คือความโหดของแชงร่างนี้นี่คือผมให้จริงๆเลยนะครับเนาะ โหดมากทุกคน ทุกคนเราเข้าช่วยเพื่อนหน่อยครับ ยืนทำไรยืนทำไรเราตีครับตายอีกหนึ่งครับทุกคนโห damage แปดพันนะทุกคนตีธรรมดา นี่เรา กดหนึ่งไปนี่โอ้โหตายสอง โอ้โหโหดเกินครับเชงคุดนะครับนะ ชนะครับ โหทุกคนได้ เอ็ม วี พี ด้วยครับ มาครับทุกคนสำหรับตาที่สองของเรานะครับเนาะ โอเคครับทุกคนตานี้ก็ผมว่าน่าจะชิลอยู่ครับทุกคน ไปชิลครับตานี้นะครับนะอ่า นะครับพลังทีมเราเหมือนเดิมครับแสนสามเหมือนเดิมครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขากันบ้างครับโอ้ฝั่งเขานี่แสนห้าอีกแล้วนะครับนะ โอ้มันเอาอีกแล้วทุกคนคือแบบ ระบบจัดทีมนี่คือแบบไม่เคยได้เจอแบบแสนสามต่อแสนสามเลยนะครับนะทุกคนคือเราจะเป็นทีมที่แบบอ่อนกว่าเขาอ่ะเออนะครับไม่รู้ด่านนี้เราจะชนะหรือเปล่านะครับนะถ้าเจอแบบนี้นะครับนะ ครับอยากให้แบบคือแบบทางบันไดเขาแก้สักทีนะครับนะคือให้แบบให้จับคู่แล้วแบบเจอกันแบบ ทีมเท่าๆกันอ่ะนะครับนะ อ่า อ่าทุกคนไป คือเราจะมาอ่าอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับอ่าดูเชิงก่อนนะดูเชิงเอาคนเลยเรานี่ครับโดดไปโอเคครับเขาหลบได้ฮะ โอ้เราจิ้มโอ้โหครับโอ้เหมือนจะเจอคนตึงแล้วทุกคนด่านนี้ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าตอนนี้ นะครับนะโอ้โหคิลเลอร์นะครับตีแรงมากครับทุกคน โอ้โหนี่ครับพุ่งใส่กันแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเราตีเข้าไปอ่ะ ช่วยตีโซโล่อะฮะตีไป โอ้ถึกมากครับทุกคน โอ้ครับอ่ะเราถอยก่อนดีกว่าทุกคนเราถอยออกมาก่อนเลือดเราน้อยด้วยด้วยครับ เนี่ยแล้วเราได้เวลาหลบพุ่งเข้าไปเสียบไปหนึ่งทีครับทุกคน โอ้โหตายไปหนึ่งอะ นี่ครับเราตีโอ้โห damage damage โคตรแรงครับตัวนี้แล้วเราพุ่งไปประเด็น เสียบเข้าไปโรเจอร์ครับ damage สามหมื่นสี่อะครับทุกคน โอ้แรงมากทุกคนเราตีวะผมเราได้ทุกคน นี่โดนอาชูราครับโขบนะ โดน นะครับตีวะ นี่ทุกคนเมื่อกี้อ่ารอเคาน์เตอร์อยู่นะครับนะนี่ครับทุกคน เราฟันไป damage หมื่นแปดนะโคตรแรงโอ้ตายอะ นะครับนะเหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะครับคือตัวมันเล่นได้และแบบ meta จัดๆเลยนะครับนะตัวนี้นะ เออนะครับคือตัวเล่นมันมากนะทุกคน นี่นะทุกคนโอ้โห คือตัวแบบโหเล่นมันมากทุกคน เราพยายามเข้าไปอะนะครับ ยาโซะเราตียาโซะไปนี่นะทุกคนอ่าเราตีอะ เสียตายไปทุกคนดูนะทุกคน damage แบบแรงมากทุกคน ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอกด skill หนึ่งอะไอ้เรากด skill หนึ่งอะอุ้ยโอ้โหมัน มัน dodge ได้ฮะทุกคน เราแทงไปโอ้โหมัน dodge ได้แล้วทุกคน โอ้โหเจอ dodge โหดมาก เราเข้าไปตีเลยทุกคนนี่ตายหนึ่งอะ นี่ตายสองอะทุกคนโอ้โห นี่โอ้ไม่ตายทุกคนโอ้เกือบตายนะโซโล นะครับโซโลเกือบตายทุกคน ตายอะทุกคนเออเออ ทุกคนกำลังจะบอกว่าฝั่งเขาบูตติดพอดีเลยนะครับนะแล้วก็ตายเลยนะครับอืม อ่านะครับนะผมขออนุญาตใช้ยามาโตะนะครับนะเดี๋ยวแพ้นะครับนะเดี๋ยวจะแพ้นะครับ ขออนุญาตเลยนะครับ นี่เข้าไปตีโอ้โห คือเราเข้าไปโดน skill นะครับ โอเคนะครับทุกคนด่านนี้เราก็ชนะอีกแล้วนะครับเนาะ มาครับทุกคนสำหรับเกมที่สามนะครับนะ ก็เกมนี้ก็เหมือนจะเจอตึงอยู่นะครับนะ ทั้งแชงนะครับเฟรมเดสอาอาคาอินุนะครับโอ้ คิดรอนะครับแล้วก็อาเป็นไคโดโร่นะครับโอ้น่าจะตึงอยู่ครับด่านนี้นะครับนะ นะครับนะมูลค่าทีมเราก็แสนห้านะครับนะทุกคนนะเออ คน ครับเรามาดูฝั่งเขาโอ้โหทุกคนฝั่งเขาแสนหนึ่งเองทุกคนโอ้โห ครับตานี้เราน่าจะชิลครับทุกคนนะ
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. Live my life till it's over, and I will not forgive those who hold me down.
And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now.
You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right, cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you're found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control, then don't just fake it, ay. You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah.
And I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give.
นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วแล้วก็เราจะมาเจอในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะรีวิวตัวอะไรนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ
You broke me.